กูจะฟ้องทุกคนเว้ย
มันจะยาวดิ
หยกมันบ่นเว้ยว่าแบบนมมันใหญ่เกินไป
มันใหญ่จริง
อ้าวพี่ถ่ายรูปไม่สวยนมใหญ่เกินไป ดูนมกูสิหยกมึงดูนมกูไม่มีอะไรเลย เฮ้ยไปซื้อไอติมกัน
สวัสดีค่ะ vlog วันนี้นะคะจะเป็นการไปถ่ายนอกสถานที่ที่แบบเราจะจริงจังที่สุดแล้ว วันนี้นะคะเราแต่งคอสเพลย์นะคะเป็นยูซึฮะนะคะ เป็นตัวละครจากโตเกียวรีเวนเจอร์นะคะ เห็นน้องได้ในฉบับของมังงะนะคะ ตอนนี้น้องยังไม่ปรากฏตัวในแอนิเมชันนะคะแอนิเมชันยังไปไม่ถึงเลยนะคะ ก็เป็นโปรที่เราก็จัดตั้งมาจริงๆโปรนี้มีทั้งหมด สี่ คนค่ะ จะประกอบไปด้วยฮินะเอมมะเซนจูนะคะ แล้วก็น้องยูซึฮะเนี่ยเองค่ะ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอมมาของเราเนี่ยได้ทำการแบบว่า end game ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเขาไม่สามารถมาได้ในวันนี้นะคะ ส่วนฮินะเนี่ยก็มาได้เหมือนกันค่ะ แต่ประเด็นก็คือนั่นแหละค่ะเออมาแล้วเหมือนจะเทเรานะคะ มาก็มาสายมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ vlog วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่หน้าเรานะคะ กับหน้าน้องหยกที่คอสเป็นเซนจูเท่านั้นนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเพก็อัดเป็นคลิป makeup สั้นๆนะคะเผื่อใครสนใจเฮ้ยอยากจะเอาไป adapt ใช้ตามนะคะ เพราะวันนี้แต่งหน้าน้องเลยแบบหวานมากๆ จะบอกว่าเป็นตัวละครที่แอบแต่งยากเหมือนกันนะคะ ส่วนชุดวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่เต๋ากี้นะคะที่เปิดเช่านะคะ เพก็ไปเช่าพี่เต๋ากี้มานะ จริงๆชุดมันก็แค่ใกล้เคียงนะ มันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะคะ อาจจะสังเกตว่าภาพมันอาจจะวับๆแวมๆบ้างนะคะ เพราะว่าอัดระหว่างที่แบบว่าเออเพื่อนอยู่ในห้องกันเต็มเลยนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องปิดเสียงไว้นั่นเองค่ะอันนะคะก็วันนี้อยากจะให้ทุกคนพยายาม enjoy ไปกับคลิปนะคะ ส่วนถ้าตรงไหนที่มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
ประสบปัญหาไหมเงาค่ะทุกคน ไหมเงาค่ะ คิดว่าผมแบบลงซันซิล
คอนเตอร์นี่แหละ
เพิ่งเพิ่งสระผมเสร็จค่ะ มันก็เลยเงาเป็นพิเศษนะคะ
แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ let's go ค่ะ ตอนนี้ต้องไปรับน้องก่อนนะคะที่เอ่อบิ๊กซีนะคะ เอาจริงๆก็คือโดนแกล้งหนักมาก แต่ไม่เป็นไรเรามีคลิปให้
เมื่อต้นคลิปที่มาบอกอยากกินไอติมค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือสภาพน้องเซนจูนะคะ หรือวิหยกของเรานะคะในการกินไอติมนะคะโฟกัสความสุขของเขาสิโฟกัสความสุขของเขา
พอแล้วมั้ง เราน้องหยกเขากินไอติมค่ะ กูเห็นมึงกินตั้งแต่ไอติมยังไม่หมดโคนเลยไม่เหรอ นั่นดิ เฮ้ย สวยแล้ว พอแล้ว
ต่อกันด้วยร้านราเมงนะคะ จะบอกว่าราเมงที่นี่นี่ก็คือมากินบ่อยมากนะคะ แต่เขาไม่ได้จ้าง เพราะฉะนั้นเราจะไม่โปรโมทร้านให้เขาเด็ดขาดค่ะ ก็ตั้งหน้าตั้งตากินกันต่อไปค่ะ กินด้วยความเอ่ออร่อยอร่อยนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่หรอกค่ะ แค่หิวข้าวเฉยๆข้าวเช้าไม่ได้กินเลยค่ะ ไปไพทีไรนี่ก็คือต้องหาอะไรกินทุกครั้งนะคะ
วันนี้นะคะอีฉันมากับน้องหยกนะคะฮัลโหล ต้องใส่เอฟเฟกต์ให้ไหมแบบเอฟเฟกต์ฟีฟ่าอะไรเงี้ย ไปนะคะอีฉันกำลังจะพาน้องหยกและตี้ของเรานะคะ ไปทำการเข้าเมืองเพื่อที่จะถ่ายไฟสักทีนึงค่ะ
ไปตีกันเลย
อยู่เราก็ได้เพื่อนร่วมเดินทางอีกคนหนึ่งนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ในเมืองนะคะ ไม่ต้องแปลกใจฉันจะเดินระแวงนิดนึงเนื่องจากตอนนี้มีลิงเยอะมากค่ะ
Location ที่เราจะไปถ่ายรูปวันนี้นะคะ คือร้านคาเฟ่ที่เด็กลพบุรีหลายคนต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือร้าน Mars de cafe นั่นเองค่ะ เป็นร้านที่แบบโทนชมพูทั้งร้านนะคะ หลายคนรู้จักชื่อร้านร้านนี้ไหม ไม่ส่วนใหญ่จะเรียกว่าคาเฟ่ชมพูนะคะ เพราะธีมเขาชมพูทั้งร้านจริงๆ
คือทุกคนห้องมันสวยมากแต่คือแบบเนี่ย
พี่มันแชร์โลไงอะ
ทุกคนห้องมันสวยมากแต่เขาไม่เปิดแอร์ <laughs> ที่บ่ายคือร้อนมาก
แชร์โลไงวะ
ลงไงอ่ะ
ก็แชร์ location ไง
กล้องสวยจังเลยมันสวยแค่อัดวิดีโอ
ค่ะ ไหนวะพี่
นี่กดแชร์ location ใหม่ ขออนุญาตแล้วก็บอกว่าอยู่อยู่แถวอยู่แถวอะไรวะอยู่แถวโรงเรียนวินิตเออใช่อยู่แถวโรงเรียนวินิตค่ะคาเฟ่นี้ทุกคนนะคะใครอยากมาคาเฟ่นี้นะคะอยู่แถวโรงเรียนวินิตค่ะนะคะเด็กวินิตมาสามารถมาเที่ยวได้นะคะใครที่ไม่อยู่ลพบุรีนะคะเดินทางไกลนิดนึง ใช่ไหม
What's up bro
แต่ฉันชอบไฟโรเซ่ที่เขาจัดให้นะ
เออชอบ
คือเขาไม่ได้มาอันเดียวเขามาถึงสามอัน นี่คืออาหารที่เราสั่งมากันนะคะ วันนี้ก็มีแต่น้ำน้ำแล้วก็น้ำนะคะเนื่องจากอีฉันไปกินข้าวมาแล้วนะคะ คุณนายคะนี่ของใครคะเนี่ยโค้งสองแก้ว
ฉัน
ฉันกับ
แล้วฉันต้องต่อไปใช่ไหม
อันนี้โค้งเขายี่สิบบาทนะเธอนะ
เออรู้แล้ว
ไปนี่อ่าลินให้แล้วค่ะสวยงาม
วางวางวาง
อ้าวอุตส่าห์ วี ไอ พี ให้หน่อย
นั่งลุ้นอยู่นี่ไง
นี่นะคะเราจะมาหาน้อง
เอาให้เพมัน
ไอเซนจูกันนะคะคุณเซนจูคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะอืม กล้องพีเอ็มสวยปะ
สวยมาก
ใช่กล้องพีเอ็มสวยมาก
เนี่ยอันนี้ก็หลังก็สวย
เป็นไงวันเมื่อกี้ไปถ่ายไฟโรเซ่
ร้อน โอ้โหนั่นนะก็โอเคได้อยู่
ใช่ไหมอ่ะ ใช่แหละ สวยแล้วค่ะ
เสียเงินค่านั้นไปเขา
<laughs> เรารู้แล้วเว้ยทุกคนตอนเนี้ยคนที่แบบ ถ่ายรูปคุ้มสุดนะคือน้องหยกเว้ยคือตอนเนี้ยตั้งแต่ที่ฉันมานั่งเนี่ยฉันก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยสักบาทเว้ยแต่ตัดภาพมาตอนเนี้ย คือหยกถ่ายรูปเยอะมาก อ่า vlog ละหนึ่งนี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับแลนด์มาร์คที่หลายคนที่แบบมาร้านนี้จำเป็นจะต้องถ่ายนะคะคือสิ่งนี้ค่ะ นี้ทุกคนจะต้องถ่ายนะคะแล้วนี่มาจากไหนเนี่ย แม่งเลย ปวดแม่งทุกแบบเลยกูงงมาก เฮ้ยคนมาสายอะแกแกมาดูคนมาสายนี่แกมาดูคนมาสาย ใช่ไหมอีคนมาสายเนี่ยฮะ เอออีคนมาสาย
มันใช่มันใช่เวลา
มันใช่เรื่องเหรอ
ไปไพรก็คือไปไพรสิเธอมาดูหนัง
สุดท้ายนะคะ คนที่มาสายที่สุดนะคะ พวกฉันก็จำเป็นจะต้องไล่ให้พวกเขาไปถ่ายเองนะคะ เนื่องจากว่าพวกฉันก็วนถ่ายกันไปก็หมดทั้งคาเฟ่แล้วก็เรียกว่าได้นะคะ เหนื่อยมากค่ะ ก็เลยน้องหยกก็อย่างที่เห็นค่ะ ไปไปห้องเย็น
มาในจุดที่แบบเราถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว เหมือนตอนแต่งช็อกโกแลตเลย ลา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  อันนี้คืออะไรวานิลาวานิลาพร้อมสีผมนะ
ยี่สิบปีเอ้ยไม่ใช่อายุแปดสิบปีบอกเขาเออ
ไอ้พวกนี้นะคะอยู่ๆมันก็มานั่งเล่นบอลนะคะ คุณน่าจะเขียนป้ายเพิ่มนะคะห้ามลงสระกลายเป็นว่ามึงห้ามเล่นบอลนะคะดูทรงแล้วนะคะ
ตัวเลยเนี่ยครึ่งตัวเลยเห็นเห็นไหมออก ไปดูเลย เอาต้นไม้ของไป ช่างหาทำ ไปดูดิ
ฉันนะคะออกจากร้านมานะคะอีฉันได้ ฉันได้ทำการรับทราบได้ว่าตอนนี้ฝนก็ยังตกนะคะ เดี๋ยว นี่คือ location นะคะหน้าร้าน ฝนยังตกอยู่เลยอะแก ตกปล่อยๆอันนี้เริ่มไม่ปล่อยแล้วมั้งนะสู เดี๋ยวกูเข้าอีกสักคาเฟ่หนึ่งไหม
คาเฟ่อะไรดี
ไม่รู้อะ <laughs> เนี่ยค่ะอีฉันกำลังพาน้องฉันนะคะมาถ่ายแนวแบบว่าดูแบบมินิมอล คือร้านแม่งปิดหมดเลยเว้ย <laughs> แถวนี้คือร้านปิดหมดเลยทุกคน ไอ้คือฝนแม่งตกแรงขึ้นเว้ยคือแบบ ทุกคนคือฝนตกแรงขึ้นแบบหนักมากอะ นี่คือ vlog นะคะทั้งหมดของในวันนี้นะคะทุกคนคุณโยขา บ๊ายบาย ไว้เจอกันวิดีโอหน้า ฝนตกหนักมากทุกคนแล้วก็มีหมาหนึ่งตัวที่กำลังพยายามดมตีนฉัน นะคะไว้เจอกันวิดีโอหน้า See you later บ๊ายบาย.